ด้วยนะบรรยากาศดีมากนะครับบอกว่าทั่วกันหมดไม่ใช่เฉพาะภาคใต้นะภาคอีสานภาคเหนือทุกภาคตอนนี้อากาศความกดอากาศต่ำมากนะครับจะมีฝนมีละอองฝนอยู่เพราะฉะนั้น มันก็อาจจะมีบ้างในคลื่นนะเพราะว่าผมเป็นคนไกลทะเล ถ้าอยู่ใกล้ๆทะเลเหมือนหลายๆคนนะฮะ คงจะมีคลื่นเยอะๆอย่างนั้นคงจะชัดเจนกว่านี้เยอะแต่ไม่เป็นไรครับคลื่นไม่ค่อยชัดแต่ขอให้เป้าหมายชัดเจนนะความสำเร็จมันรอหลายๆท่านอยู่ครับสำคัญที่สุดเนี่ยผมบอกแล้วความชัดเจนของตัวเรานะฮะ เขาบอกว่า เดี๋ยว จะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่หลังจากนี้ไปผมไม่รู้นะที่เขาชอบทำนายกันก็พูดได้เยอะมากมายไม่ต้องไปสนใจแต่เราทำนายดีกว่าว่าถ้าตราบใดเราอยู่กับบริษัทของ JNC เนี่ย นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนี่สิงหาละอยู่ต้นเดือนอยู่คือวันนี้ที่4เองนะครับสิงหากันยาตุลา นะครับพฤศจิกาธันวาเรามีเวลาเหลืออยู่5เดือน ใน5เดือนเนี่ย ถ้าเราจะทำอะไรใน1ไตรมาสแสดงว่าไตรมาสสุดท้ายไตรมาส ที่3เนี่ยตอนนี้มันเข้ามาสู่เดือนที่2ละเดี๋ยวเดือนหน้าก็ กันยาก็ครบไตรมาสที่3ยังเหลือเวลาต้นเดือนของปีนี้ได้อีก1ไตรมาสเต็มๆเพราะฉะนั้นเวลาที่มันเหลืออยู่อย่างเงี้ย เรามาตั้งเป้าหมายร่วมกันดีกว่าว่า ถ้าตุลานี่ไม่ได้มีการผิดพลาดอะไร สมมติว่ามีการจัดชัดเจนครบ18 ปีนะ ที่บริษัทจะจัดวันที่18เนี่ย ครบรอบ18 ปีนะครับที่เมืองทอง ท่านลองคิดว่า คิดเล่นๆมันมีเวลาอีก 2-3 เดือน เราลอง เนี่ย ขยับขึ้นจาก Director เป็น President จาก Manager เป็น Director หรือถ้ายังไม่มีตำแหน่งให้เป็น Manager ได้ ลอง Active แบบวางแผนเสียออนไลน์สัก 50% ออฟไลน์สัก 50% เท่าที่เราสามารถไปได้เนี่ย นะครับลองตั้งเป้าหมายร่วมกันโดยใช้วิธีง่ายๆอย่างนี้ครับเขาเรียกว่าดูออกบอกได้ ใช้เป็นดูออกบอกได้ทำเป็น ง่ายๆครับ เจตนาเดียวเลย pattern ของบริษัทครับผมย้อนกลับมาเลย pattern อันแรกเลยที่ทำให้เรามารวมกันอยู่ห้องนี้ทำให้เราสำเร็จได้เกิดจากทีมซ้ายกับทีมขวา เกิดจากแรงบันดาลใจอันแรงกล้าของเราทุกคนนะครับก็คือง่ายๆครับก็คือ เราย้อนกลับไปดูคู่มือทุกคนสมัครเข้ามาใหม่แม้กระทั่งคนเก่าถ้าไม่มีคู่มือลองไปเช็คดูคู่มือนะมันจะมีอยู่4หน้ากระดาษด้วยกันการสมัครจนขึ้นตำแหน่ง มันมีการสมัครขึ้นตำแหน่ง pattern ตอนนั้นผมว่ามันเป็น pattern ที่วิเศษและดีที่สุดที่บริษัทจัดเอามาให้เรา ไม่ต้องไปทำคู่มือเองครับมันมีคู่มืออยู่แล้วของบริษัทนะครับ แล้วทำยังไงครับเราจะแกะ เอามาเป็นการตลาดอย่างเช่น MDP เราอยู่ในห้องเนี้ย10 กว่าท่านเนี่ยทำเป็นอยู่แล้วหนึ่งพูดแผนได้อยู่แล้วชัดเจนอันที่สองถ่ายทอดแผนได้ดีด้วย แต่สุดท้ายเนี่ยคนที่ยังไม่เป็นเลข9ยังไม่เป็น MDP เนี่ยเขาเข้าใจและเขาถ่ายทอดดีได้เหมือนกับเราหรือเปล่า ว่าเหตุผลเดียวเลยครับถ้ารายวันมาทุกอย่างมาหมดเลยครับ ซ้าย balance ขวาเนี่ยจับคู่ได้เมื่อไหร่ก็ได้แต่นะครับ 2% มายอดมา ทีมเกิดธุรกิจเจริญเติบโตขอหยิบยกนิดหนึ่งตอนนี้ที่ เขาเรียกว่าบริษัทเราที่อยู่ กำลังเจริญเติบโตอยู่บริษัทต่างชาติใกล้ๆเราเนี่ยบริษัทใกล้ๆไม่ใช่ ของ Cambodia นะฮะ ที่บอกว่าเขาไม่ค่อยเข้าใจในระบบของภาษาหรือธุรกิจแต่เขาเข้าใจเรื่องหนึ่งครับเงินเข้าครับ รายได้หลักล้านก็มีรายได้เดือนละหลายแสนก็มีหลายเป็นสิบคนแล้วเนี่ยเขาเอาตัวนี้ต่างหากครับที่ ไปเป็นตัว เขาเรียกว่ากระตุ้น แล้วก็พยายามทำทุกรูปแบบครับให้คนมีความเชื่อถือหนึ่งจ่ายจริงนะได้จริงนะอันที่สองสำเร็จเราได้จริงๆอันที่สามบริษัทมั่นคงไม่ต้องกลัวเปลี่ยนแผนไม่ต้องกลัวบริษัทไม่จ่ายเพราะบริษัทมีประสบการณ์มากกว่า18 ปีแล้ว คุณรู้ไหมว่า ข้อมูลเนี้ยถ้าเราเอามาใช้ในบ้านเราทั้งหมดเลยมันจะเกิดการตื่นตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับเพราะตอนนี้คนว่างงานตกงานกับเรื่องของโควิดเยอะมาก หลากหลายอาชีพยังไม่รู้จะทำอะไรเลยคนกำลังจะหลุดจะตกงานอีกไม่ใช่แค่นี้นะครับยังมีรอคิวอีกหลายบริษัทยังมีหลายโอ้เยอะมากเอางี้เหรอเยอะแยะเลยเยอะมากแต่อยู่ที่เราเตรียมการอะไรรองรับที่จะส่งเสริมคนกลุ่มนั้นเข้ามาสู่องค์กรเราในแบบแผนของเราหนึ่งต้องต้นทุนต่ำสองต้องง่าย สามเป็นไปได้อยู่แล้วอันเนี้ยไม่ต้องกลัวครับเพราะเราทำมา18 ปี บริษัทจ่ายจริงจ่ายได้ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะฉะนั้นผมพูดเลยว่าวันนี้ทำให้เป็นคือหนึ่งต้นทุนต้องต่ำสองต้องก๊อปปี้ได้อันที่สามต้องมี pattern ครับ ง่ายๆครับคู่มือทุกคนสมัครเข้ามามีเหมือนกันหมดทั่วโลกครับของ JC เรา แต่ใครใช้บ้างล่ะ ผมเชื่อว่าในห้องนี้ไม่มีใคร คุณลองไปดูนะสีหน้ากระดาษ คุณดูให้ออกคุณใช้ทุกครั้งที่มีคนสมัครใหม่เข้ามาสอนวิธีใช้สอนวิธีคิดวิธีทำให้เขาในนั้น แต่แยกไปเป็น A4 ครับ ของแผนวงกลมสามเหลี่ยมเนี่ย1 2 4เนี่ยความหมายคือคุณกับคนของคุณเนี่ยแล้วก็ลงไปสัก3ชั้นพอไม่ต้องเยอะ2ติดตัวชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนพอแล้วครับทำแค่3ชั้นพอเพราะเกินนั้นมันจะเป็นหลงหลงมันก็จะโทษทีนะเวลาก็จะจำกัดการดูความใกล้ชิดก็จะจำกัดแต่ถ้าคุณดูแลลูกดีดูแลหลานเหลน3ชั้นนี่ดีทุกคนก๊อปปี้ทำให้เหมือนกันหมดใช้ pattern เดียวกันหมดเลยมันจะกลับมาบูมกันใหม่เหมือนยุคภาคใต้เราเมื่อ10 ปีที่แล้วครับโอ้โหเจริญเติบโตมากเราเพิ่งมาหลุดประมาณ 4-5 ปีถ้าเป็นกลุ่มของภาคใต้นะเรื่องของราคายางเรื่องของเศรษฐกิจของทางภาคใต้อันนี้เราเข้าใจกันแล้วหนักยิ่งกว่าโควิดอีกครับโควิดเพิ่ง 3-4 เดือนแต่ 4-5 ปีที่ผ่านมามันหนักกว่าโควิดเยอะ เพราะอะไรครับถ้าตราบใดหลายๆคนเนี่ยอยู่ในวิกฤตแต่ไม่เข้าใจว่านั่นคือวิกฤตเรื่องของโอกาส เพราะเครือข่ายที่เรามารวมกันวันนี้ได้ในห้องนี้เนี่ยแม้กระทั่งตัวผมด้วยหรือหลายร้อยหลายพันท่านเลยที่อยู่ใน MDT เนี่ยเกิดจากวิกฤตล้วนๆลองโอกาสดีๆสิฐานะดี ทุกอย่างดีหมดไม่มีทางได้เห็นหน้ากันไม่มีทางที่จะมาอยู่ในอาชีพเราครับ ก็เพราะหลายคนคิดว่าตัวเองอยู่ในวิกฤตทุกคนต้องการหาโอกาสทุกคนต้องการที่จะทำยังไงให้ตัวเองและชีวิตครอบครัวหรือคนรอบข้างให้ดีขึ้นเราถึงมาเจอกัน แต่โควิดมันสอนอะไรเราเยอะแยะมากมายให้เราเตรียมตัวให้เราเข้าใจว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเราสามารถใช้ประโยชน์ในระบบของไลฟ์เนี่ยที่เราคุยกันอยู่เนี่ยออนไลน์เนี่ยหรือซูมเนี่ยได้เยอะมากไม่ว่าจะเหตุการณ์ปกติเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เรายังใช้ช่องทางเนี้ยเห็นไหมไม่ว่าคุณจะอยู่ ภาคไหนหรือจังหวัดไหนหรือประเทศไหนในโลกนี้เราเจอกันผ่านระบบไลฟ์ได้ เราเติมเต็มในจุดขาดได้เราให้กำลังใจกันได้เราให้วิธีคิดวิธีทำผ่านระบบนี้ได้ เห็นไหมแต่ถ้าเกิดแค่ช่องทางของไลฟ์หรือซูมเนี่ยยังไม่สามารถดึงองค์กรมาได้คุณอย่าหวังเลยคุณจะสำเร็จในออฟไลน์ได้ ขนาดเห็นผ่านระบบเนี้ยชั่วโมง2 ชั่วโมงยังหาเอามาไม่ได้ดึงเอามายากเลยแล้วคุณลองคิดดูสิว่าถ้าจะชวนไปที่สาขาหรือบริษัทแล้วมันจะไปได้ยังไงกัน อันนี้เป็นช่องทางเดียวในที่คนมีสมาร์ทโฟนทุกคน ทุกคนมีไลน์ทุกคนมี Facebook ทุกคนสามารถใช้มือถือได้สำหรับคนที่มีอยู่แล้วเนี่ย ยังไม่สามารถเอาเวลาเก็บเวลาหรือเอาเวลาที่ ดีที่สุดในเวลาที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้ผมเชื่อว่าเวลาที่ดีที่สุดนะที่ผมได้แชร์ได้แบ่งปันหลายท่านที่อยู่กันร่วมกันอยู่เนี่ยยังมาเจอกันในช่องนี้ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวท่านจะพาเขาเข้าไปในสาขาต่างๆมันได้ มันง่ายกว่าการพาเขาขึ้นรถไปตรงสาขาตั้งเยอะ แค่นี้วิธีการแชร์นะ คุณลองนึกดูดีๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะ ใช้ระบบของไลฟ์หรือออนไลน์หรือซูมเนี่ยควบคู่กับการออฟไลน์ไปเขาเรียก 50-50 ความหมายคือ 50% ของการพบปะ แน่นอนครับบรรยากาศของเครือข่ายหนีไม่พ้นของการสร้างขวัญและกำลังใจตาต่อตาฟันต่อฟันการสร้าง leader สร้างผู้นำเนี่ยมันต้องเจอกัน มันต้องรวมกลุ่มกัน มันต้องมีโอกาสได้ทานข้าวกัน มันต้องมีโอกาสได้แบ่งปันได้เจออยู่ในห้องประชุมซึ่งกันและกัน นะครับแต่ขณะเดียวกันกลับไปการบ้านเราง่ายๆก็คือดึงใครเข้ากลุ่มครับที่เป็นคนใหม่ ดึงองค์กรเราทีมงานเราหลายคนที่เราอาจจะไม่เจอกันนานสร้างสายสัมพันธ์ไปสิครับค่อยๆล้างใช้วิธีคิดวิธีการอย่างที่เราพูดอยู่เนี่ยทำยังไงให้เขารู้สึก เห็นโอกาส ให้เขามามีความหวังใหม่อีกรอบหนึ่งอันนี้สำคัญนะครับความหวังเนี่ยสำคัญถ้ามันหมดเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย มันจะจบละมันจะไม่ฟังเราละมันจะไม่อยากมาสนทนามันจะไม่อยากสนใจละว่าข้างหน้าเราคืออะไรครับเพราะความหวังมันไม่มีแล้วไง คนเราระดับใดยังมีความหวังอยู่เนี่ยไม่ต้องกลัวครับยังไงก็หาวิธีมาเจอเราจนได้นั่นแหละ นะครับ ทีนี้มันเหลือเวลาอยู่ประมาณสัก15 นาทีแล้วกันผมต่อให้10 นาทีตีว่า15 นาทีโอเคไหมครับทุกคนให้15 นาทีโอเคไหม ถ้าคุณตอบโอเคก็คือกดเลข1ให้หน่อยครับ จะต่อให้15 นาทีนะครับ จะไปจบกันประมาณสัก 3 ทุ่ม 10 นาทีประมาณนี้นะครับถือว่าไม่ดึกมาก ผมจะค่อยๆย้ำไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับทุกคนคืออย่างนี้ครับเวลาเราคุยกันเนี่ยคำว่าคุยให้เคลียร์นะฮะ ไม่ได้คุยให้จบฟังดีนะ คุยให้เคลียร์ เหมือนเคลียร์แผนนะ ไม่ได้พูดแผนนะฟังดีๆการเคลียร์แผนไม่ได้เป็นการพูดแผนแต่อย่าใช้คำว่าผ่าแผนนะขอเลยนะไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่เคยใช้ลืมไปนะครับว่าเอาผ่าแผนอย่าใช้แผนเราไม่ได้มีปัญหาครับไม่ต้องไปผ่ามัน คำว่าผ่าเนี่ย มันก็เหมือนคนน่ะโคม่าแล้วเราถึงผ่ากัน นะครับชำแหละแผนเคลียร์แผน ต้องบอกงี้ก่อน เจตนาของธุรกิจ เรามาเจอกันครั้งแรก เพราะธุรกิจรายได้รายวันผมเชื่อได้ทุกคนต้องคิดเหมือนผมเนี่ย เติมเต็ม ทุกสิ่งที่เราขาดรายวันขอให้มีตื่นเช้ามามีซ้ายขวามีคะแนน 3,400 ซ้ายขวาถ้าเข้าทุกวันก็ 30,000 ละ ถ้ามันเกินปั๊บเนี่ยมันจะกลายเป็น 60,000 ถ้ามันเกินปุ๊บเนี่ย2 วันรอบ มันจะกลายเป็นเดือนละ 200,000 กว่าแต่ถ้าเกิดมันวันละรอบมันก็เดือนละ 4-5 แสน นี่พูดแค่รหัสหลักนะรหัสเดียวครับ ถ้ามันสามารถ3 วันรอบก็เดือนนึงอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 150,000ผมถามเลยว่าจะเป็น2 วันรอบ3 วันรอบ จะ4 วันรอบก็ช่างมันถ้า10 รอบก็ไม่ต่ำกว่าแสน ไม่ว่าจะพูดอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ในระยะเวลาที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ย ถ้าสมมุติว่าภายในระยะเวลาไม่เกิน5 เดือนสิ้นปีเนี่ยสามารถทำให้หลายๆคนมีโอกาสมาเข้ารอบอีกทีเข้ารอบแปลว่า4 วันรอบ3 วันรอบ2 วันรอบแล้วก็วันละรอบใหม่โดยวิธีการง่ายๆอย่างที่พูดเมื่อกี้เนี่ยเป็นไปได้ครับ ขอทุกคนกลับไปทบทวนฐานองค์กรตัวเองเช่น ซ้ายตอนนี้มีกี่ท่าน ขวามีกี่ท่านคนไหนบ้างที่เรายังไม่สร้างสัมพันธ์คนไหนเรายังไม่ได้พบปะคนไหนบ้างที่เรายังไม่สามารถดึงเข้าฝูงเข้ามาคนไหนบ้างที่เราไม่ได้คุยไม่ได้ take care กันนานแล้วเนี่ยกลับไปทำการบ้านของใครของมันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนกลับไปทบทวนหาเพื่อนร่วมทีมหาเพื่อนช่วยกันส่งเสริมทีมนะเพราะเราไม่ได้อยู่ตามลำพังเราไม่ใช่เป็นคนใหม่เพิ่งเข้ามาใหม่ เราไม่ใช่เป็นคนเลขศูนย์ เราไม่ใช่เป็นคนที่สองเลย เราเป็นคนที่ผมเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยเราเป็นคนที่มีศักยภาพแล้ว มีฐานแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เสียงบางคนบอกเสียงเปลี่ยนไปเสียงเปลี่ยนไปอย่างไรครับไม่ทราบว่าเสียงมันแหบหรือว่าเสียงมันหายครับ ถ้าเสียงยังชัดๆอยู่ นะครับชัดอยู่ไหมครับ แอดมิน เช็คเสียงหน่อย เสียงมันแตกใช่ไหมครับ ผมไม่ได้ทำอะไรนะ อ๋อชัดเจนแล้วนะครับ แล้วขออนุญาตนะครับถ้าเสียงแตกเนี่ยอาจจะต้องขอดื่มน้ำสักแก้วหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่าพูดแล้วเสียงอาจจะแหบก็ได้ พูดไปพูดมากลายเป็นศิลปินดังไปแล้วครับก็ศิลปิน ทุกคนเลยฮะ ถ้าถึงเอาแหบดังทุกคนเลยจะเป็นศิริพรก็ดีสายันก็ดีอดีตนะครับแต่ละคนเนี่ยเสียงแหบแหบมหาเสน่ห์ รวมทั้งพี่ไม้พี่ลมพรนะครับ ก็ดังหมดนักร้องเสียงแหบแต่ ผมพยายามจะเป็นคนที่เสียงไม่แหบดีกว่าเพราะเราไม่ใช่เป็นนักร้องตอนนี้เรากำลังจะเป็นคนที่ แชร์และแบ่งปันอยากให้เสียงชัด เพราะว่าอย่าลืมการสื่อสารเนี่ยหัวใจของมันเลย สื่อสารไม่ชัดคนฟังไม่ชัดจะมานั่งฟังเพื่ออะไรครับ สื่อสารต้องชัดคนฟังก็ต้องชัดชัดด้วยกันทั้งคู่นะฮะมันสุดท้ายก็สำเร็จครับ เพราะฉะนั้นการสื่อสารโดยภาษาเดียวกันเนี่ยไม่ได้แปลด้วยไม่ใช่ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ใช้ ภาษาใต้ผมอาจจะพูดไม่ได้ภาษาเหนืออาจจะพูดไม่โทษทีนะใต้นะ ไม่สามารถพูดในขนาดนั้นแต่เอาเป็นภาษาสื่อสารตรงๆว่าหนึ่ง เราตัวเราสองคนของเราสองคนสาม คนของคนของเรานะครับดูกันเป็นชั้นๆไปเรื่อยๆครับถ้าทุกๆชั้น เข้าใจทุกๆชั้นตื่นตัว ทุกอย่างจะเปลี่ยนครับจะเปลี่ยนแน่นอนครับ เพราะฉะนั้น การที่หลายคน ขาดความสม่ำเสมอนะ ขาดการสม่ำเสมอนะย้ำก่อนนะ อาจจะเกิดจากแรงบันดาลใจหรือปัจจัยบางอย่างทำให้ขาดการต่อเนื่องและสม่ำเสมอวันนี้ปรับใหม่ครับปรับใหม่ ตราบใดที่เรายังมีความคาดหวังยังมีความเชื่ออยู่ที่จะสำเร็จไปข้างหน้า ปรับใหม่ครับปรับตัวเองใหม่พัฒนาตัวเองใหม่ดูฐานองค์กรอีกรอบหนึ่งว่า ซ้ายที่ผมย้ำเมื่อกี้ขวาที่ผมย้ำเมื่อกี้ เหลือกี่ท่านทั้งซ้ายทั้งขวา ยังมีคนที่ยังมี ความชัดเจนอยู่เนี่ยมีเป้าหมายอยากสำเร็จอยากจะพัฒนาอยากจะเปลี่ยนแปลง ลองทบทวนกันดูเพราะเราไม่ใช่เป็นคนใหม่เราเป็นคนที่มีองค์กรมีฐานมีทีมนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะฝากว่าในความสำเร็จทุกความสำเร็จนะ มันเกิดจากการทุ่มเท ด้วยแรง ใจและแรงกายนะครับมันต้อง ทุ่มเทครับเพราะว่าเรากำลังคุยเรื่องอาชีพคุยเรื่องรายได้ไม่มีขีดจำกัด คุยเรื่องรายได้มหาศาลในอนาคตนี้แล้วก็คุยเรื่องมรดกตกทอดไว้ให้ลูกหลานเรานะครับเพราะฉะนั้นมันต้องเอา ชีวิตเอาสิ่งที่เราทุ่มเทเข้าแลกนะครับ มันไม่ใช่เป็นเรื่องของคนใดคนหนึ่งนะมันเป็นเรื่องของทีมเรื่องขององค์กรเพราะว่ามันต้องไปด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ต่อให้เก่งขนาดไหนผมก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ถ้าไม่มีพวกท่าน นะครับ มีคนโทรมาเหรอคะ โอ้ยป๊าป๊ากำลังคุยอยู่ค่ะ โอเค ไม่นั่งไปนั่งตรงนี้นะครับ เอาละเจอลูกสาวหลอกละ นะครับสาวบอกมีคนโทรเข้ามานะครับดังนั้นวันนี้ ใครนะที่ได้ฟังไปแล้วเนี่ยนะครับ ที่อยู่กันด้วยกันตอนนี้ มากกว่า50ท่านเกือบ60ท่านนะครับอยากจะถามอะไรนะครับตอนนี้ผมอยากให้ป้อนคำถามขึ้นมานะครับผมอ่านมีข้อความอยู่นะครับหนึ่งอยากจะป้อนคำถามอะไรขึ้นมาป้อนขึ้นมาฮะผมจะได้ คุยด้วยนะครับกับคนที่ตั้งคำถามขึ้นมาจะถามแทนก็ได้ถามเป็นรวมกลุ่มก็ได้นะครับแต่ถ้าช่วง รอคำถามอยู่ผมทบทวนนะครับวันนี้นะครับ สำคัญที่สุดเรื่องของ mindset เรื่องของ attitude เรื่องทัศนคติที่สำคัญมาก มองบวกทำบวกนะครับไม่ใช่คิดบวกเฉยๆนะครับคิดบวกมองบวกทำบวกนะครับแล้วก็ต้องทำเป็นด้วยคำว่าทำให้เป็นเนี่ยสำคัญ เราต้องมาดูว่าอันไหนที่ไม่ใช่อันไหนที่มันเยอะเกินตัดออกถ้ามันไม่เกิดประโยชน์มากในตัวเราเองกับองค์กรกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นเอาออกไปนะครับอันไหนที่มันดูแล้วกระชับอันไหนที่มันดูแล้วมันได้ แรงที่จะทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าเห็นเลยว่าโอกาสเนี่ยมันรออยู่โอกาสเนี่ยมันรอคนของเราอยู่ผู้หวังเราหลายคนรอเราอยู่อย่างเงี้ยลองคิดดูสิลองทบทวนดูว่า คุณต้องตีโจทย์ให้แตกเรื่องแผนการตลาด เราไม่ได้เล่นแผนนะครับแต่เราทำตามแผนครับฟังดีๆครับเราไม่ได้แผนบางคนเข้าใจผิดนึกว่าเล่นแผนไม่ใช่ครับเราทำตามแผนเพราะแผนคือผลประโยชน์ที่จะส่งผลให้พวกเราอยู่กันรอด อยู่กันแล้วมีรายได้จากแผนครับไม่มีทางครับที่จะไม่สนใจแผนและจะอยู่ได้ครับ ต้นทุนต่ำกำไรสูงสำคัญครับ ก็ถูกต้องครับเราต้องไปรื้อเอาคนเก่าครับมาเรียนรู้ใหม่เพื่อเอาไปลงมือทำของวันนี้ขอบคุณมากนะที่เขียนขึ้นมาเป็นข้อความนะเพราะฉะนั้นคนที่เคยมีประสบการณ์รู้ว่าตัวเองสำเร็จได้เพราะอะไร แล้วตัวเองวันนี้ทำไมมัน ลด เพราะฉะนั้นเจตนาเนี่ยเชื่อเลยว่ามีหลายคน ที่กำลังทบทวนอยู่ตอนนี้ คำว่าดีไว้ดีพีสำคัญนะเพราะว่าผมเคยมี อาจารย์ที่ผมเคยอยู่ด้วยนะในเมื่อประมาณสักรวม30 ปีละ ท่านพูดคำหนึ่ง โอกาสของเครือข่าย มันจะทำให้คนมองเห็นเลย มันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะหลายคนไม่ค่อยมั่นใจ มันมีอยู่เรื่องเดียวครับที่คนไม่มั่นใจที่จะมาทำอาชีพเครือข่ายคุณรู้ไหมคืออะไร มันมีรายได้ที่ไม่แน่ไม่นอน มาลีนะฮะ รายได้ที่ไม่แน่ไม่นอนเนี่ยได้ส่งผลทำให้หลายคน ที่เป็นผู้หวังที่เราพยายามเชิญพยายามชวนเข้ามาแล้วเขาไม่ตัดสินใจ เหตุผลเดียวเลยนะเพราะมันไม่มีการการันตีเรื่องรายได้ ต่างกับงานประจำจะได้แค่300ขั้นต่ำหรือ500จบปริญญาตรีมา แต่อันนั้นมันการันตีแน่นอน30วันก็ได้ เราบอกวันละ15,000ดีกว่า เขาบอกเดือนละ15,000ดีกว่า ดูดีๆนะเพราะอะไรครับ อันนั้นมันชัดเจนได้แน่นอน แต่เครือข่ายเป็นธุรกิจไม่ใช่ระยะสั้นครับ ธุรกิจเครือข่ายวันนี้ที่มีมากกว่า30ปีในบ้านเรา มันคือธุรกิจระยะยาว ระยะยาวยังไงครับ ระยะยาวยังไง เพราะเราทำกันมา17ปีเนี่ย18ปีเข้าไปที่19แล้วเนี่ย คุณดูนะฮะ18ปีเนี่ย ถ้าเกิดวันนี้ถ้าไม่ใช่ธุรกิจระยะยาวมันเป็นธุรกิจชั่วคราวอาจจะเป็นแค่ปีครึ่งคือ18เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาทำธุรกิจแค่18เดือนท้อแล้ว2ปีท้อแล้ว3ปีไม่เอาแล้วเนี่ยคุณเข้าใจผิดแล้ว คุณจะมาสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านแค่3ปีเหรอครับ แต่3ปีนี่คือฐานครับ ที่จะส่งผลทำให้คุณมีได้หลักแสนยาวนานเหมือนที่ผมได้อยู่หลักล้าน ยาวนานเหมือนที่ผมได้มา10กว่าปีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหลายคนเข้าใจมัน คุณจะไม่ละไม่เลิกไม่หยุดไม่ถอยครับ ที่บอกว่าท้อได้แต่ไม่ถอยเนี่ย เวลาเราคนปลอบใจเราไม่เหมือนเราปลอบใจตัวเองครับใครมันจะรู้ใจตัวเองเท่ากับตัวเราเองครับ เพราะฉะนั้น คนที่แย่ คนที่ยังไม่รู้จะนอนตรงไหนจะกินตรงไหนเนี่ย ผมชอบมองคนกลุ่มที่ด้อยกว่าผมครับ ถึงผมจะลำบาก ผมก็ยังมีที่นอน ถึงผมจะลำบาก ผมก็ยังมีญาติพี่น้อง ผมก็ยังมีคนที่ผมเคารพรักยังให้เกียรติผมอยู่ แต่คุณลองนึกดูนะเวลาคุณนั่งเมื่อก่อนผมนั่งรถเมล์แชร์นิดนึงแล้วกันนะฮะหลายคนอาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อกี้นี้ขอทักทายด้วยพูดด้วยผมเคยท้อมากๆแต่เวลาผมไปเห็นคนที่ยังหา ของขายคุณเคยเห็นนะเวลาคนอยู่ในกรุงเทพคุณจะเห็นคนนอนอยู่ใต้สะพานเยอะมาก ที่เขาเอากระดาษ เป็นกลังอะไรมาผ้าใบอะไรมากองอยู่ไม่รู้เขาโทษทีเขาไปเข้าห้องน้ำแบบไหน ไม่รู้เขามีไฟฟ้าใช้อย่างไร ไม่รู้เขาอาบน้ำตรงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราเห็นเขาอยู่กันใต้สะพาน เห็นกันหลายปีเลยเห็นกันอยู่นั่นแหละครับ เห็นหลายคนยังไม่รู้ว่าตก บางครั้ง เราเห็นอยู่บ่อยๆที่เราจะเห็นเวลาเรานั่งรถผ่านเราจะเห็นว่าบางคนยังเดินเร่ร่อนอยู่ เรายังดีกว่าคนกลุ่มนี้ตั้งเยอะเวลาผมท้อผมจะมองคนที่ด้อยอย่างนี้ครับทำให้ผมรู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นเหมือนเขาหรอกแต่เราหาโอกาสทำไงจะดีดตัวเองให้มันหนีจากสิ่งที่ผมกำลังเป็นอยู่เนี่ย นะครับแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดแย่ขนาดเขา เวลาผมรู้สึกอย่างนี้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกมันมีพลังขึ้นมาทันทีว่าเฮ้ยแม่ผมยังอยู่นะ แม่ผมยังรอความหวังนะแม่ผมอยู่แม่ผมยังมีชีวิตอยู่เราจะแข่งกับโชคชะตาเรายังไงเพื่อให้แม่เรามีโอกาสได้เห็นความสำเร็จของเรา อย่างน้อยจะตอนไหนเราไม่รู้หรอกครับแต่เราจะพยายามหาโอกาสที่ดีแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดอ่ะ เพื่อแข่งกับ เขาเรียกอะไรบุญนะต้องบอกบุญดีกว่า นะครับสำคัญมากนะครับ ซ้าย300ขวา200ต้องทิ้งงานเดิมไหมครับ <laughs> ท้อแต่ไม่เลิก ครับอยู่มา18ปีแล้วครับโอเคสุดยอดมากนะครับ คือบางคนอาจจะถามผมว่า ถ้ามีองค์กรเนี่ย อย่าไปดูเอาแค่วงกลมนะครับหรือหน่วยนะครับคำว่า300กับ200เนี่ย ดูคน action ครับคน action หมายความว่าใน300ท่านมี action กี่คน ที่ตื่นตัวอยู่ที่ทำยอดอยู่ที่ส่งยอดอยู่เนี่ยมีคะแนนข้างซ้าย300เนี่ยมันมียอดตอนเช้าอ่ะตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่ฮะกี่คะแนนข้างขวาเช่นเดียวกันถัวเฉลี่ยรายได้เราตอนนี้นะฮะ ของคนเมืองใต้เนี่ยนะฮะ ผมไม่รู้คือใครนะใช้คนเมืองใต้ใช้300ขวา200เนี่ยคุณก็ไปเช็คดูสิว่าตื่นเช้ามาเนี่ยคุณมีรายรับเท่าไหร่ แล้วต่อเนื่องกันไปเป็นแรมเดือนกี่เดือนแล้ว นะครับอันนี้มีของง่ายมากนะครับโชคดีด้วยคุณยังสามารถไปดูฐาน เพราะฉะนั้นฐานจริงๆอ่ะเราหาคนมาอาจจะ1 2หรือ4หรือ8ที่คุณหากันมาแต่ทีนี้องค์กรมันแตกไปเป็นหลายร้อยแล้วเนี่ย เราต้องเช็คให้ชัดก่อนว่าการทำธุรกิจโอ้โหนี่ขอบคุณคนเมื่อกี้คนเมืองใต้มากเลยนะที่ใช้โจทย์เมื่อกี้มาทำให้ผมคิดเรื่องนี้ได้นะคำถามน่ะมันทำให้ผมรู้สึกคิดได้ นะครับ คุณอย่าไปดูนะครับว่าการทำธุรกิจเครือข่ายต้องทำต้องออกถ้ามีงานประจำอยู่ต้องออกจากงานมาทำคุณฟังคำว่าทำเต็มเวลาไม่จำเป็นต้องเลิกหรือเลิกงานเลิกอาชีพใหม่ๆถ้าตราบใดคุณยังไม่มั่นใจ ถ้าคุณยังไม่เข้าใจเนี่ยถ้าคุณยังไม่มีฐานรายได้ที่ชัดเจนพออย่าเพิ่งรีบ เพราะว่าการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย จากที่ผมถูกปลูกฝังและผมเริ่มต้นจากทำเสริมฮะอย่างผมมีงานประจำผมก็ทำเสริมเช่นวันอาทิตย์หยุดวันหนึ่งผมก็ทำวันอาทิตย์ผมเต็มวันเลย ส่วนวันธรรมดาก็หลังเลิกงาน5 โมงผมก็ทำตั้งแต่ช่วง6 โมงเย็นไปถึง4 ทุ่มครับ อาจจะนอนดึกหน่อย อาจจะตื่นเช้านอนดึกแต่ทำไงได้นะครับ เราจะไป ยกเลิกงานเรามันก็เป็นไปไม่ได้นะตอนนั้น มันก็เลยต้องทำควบคู่กันไปครับผอมมากตอนนั้นผอมมากครับแต่ทำไงได้ล่ะครับมันไม่มีทางเลือกนะครับเพราะอยู่ๆถ้าเราไปทิ้งที่ผมบอกไปแล้วไงว่าทำไมอาชีพเครือข่ายคนไม่ค่อยอยากจะมาทำกัน ผมย้ำไปแล้วเพราะมันไม่มีการการันตีของรายได้ประจำ คนหลายหลายคนก็เลยไม่ค่อยจริงเขาไม่ใช่ไม่ชอบธุรกิจเครือข่ายนะที่เครือข่ายเนี่ยอิสระเสรีนะรายได้ไม่มี คนส่วนใหญ่เนี่ย ชอบอาชีพนี้นะแต่ไม่มั่นใจต่างหากว่ารายได้มันจะแน่นอนไหมมันจะต่อเนื่องเมื่อไหร่ ถ้าคนเมืองใต้มีรายได้เฉลี่ยตอนนี้แค่10,000 บาทนะครับผมใช้ว่าแค่ก่อนนะแค่ เพราะอะไรผมพูดแบบผมสำเร็จได้เยอะผมไม่ได้ลืมตัวนะผมบอกแค่นะแต่ถ้าเป็นคนเข้ามาใหม่โอ้โหตั้ง10,000แล้วเหรอรายได้ นะฮะถ้ามีงานประจำอยู่โอ้โหได้ตั้ง10,000เลยคุณรู้ไหมคุณลองคิดถึง OT สิ ถ้าคุณทำ OT ได้10,000เนี่ยโอ้โหมันเทียบเท่ากับเหมือนคุณทำงานควงกะอีกกะนึงเลยนะ เพราะผมเป็นคนขยันถ้าถามน้องชายผมน้องโชคอยู่นี่น้องโชคจะอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะฮะ น้องโชคจะรู้ว่าสมัยผมทำงานโรงงานด้วยกัน วันหยุดวันอาทิตย์ผมไม่หยุดนะผมควงได้2กะ แล้ววันธรรมดาเข้า7 โมงเลิก4 โมงเย็นผมควง4 โมงเย็นถึง5 ทุ่มครับผมจะเป็นคนกลับ5 ทุ่มครึ่งเลยเพราะผมได้กะหนึ่ง รายได้ผมอ่ะมันเป็นเหนื่อยจริงครับออกไปก็ไม่รู้ทำอะไรฮะเมื่อก่อนไม่มีอะไรทำอยู่แล้วตอนทำงานโรงงานอยู่แต่มันดีตอนเงินเดือนออกครับ เรามีรายได้มากกว่าชาวบ้านก็หมดแหละ นะครับเพราะเราขยันเนี่ย เพราะฉะนั้นผมก็จะบอกให้เห็นภาพว่า ไม่ว่าคุณจะโตข้างเดียวคุณมีได้หลักหมื่นอยู่ตอนนี้ถือว่าสุดยอดมากนะถ้าเปรียบเทียบกับการยังทำงานประจำอยู่ แต่ถ้าคุณจะแปลให้มีรายได้เพิ่มขึ้นให้คุณไป สังเกต ดูฐานองค์กรที่ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้นี้ดูที่ทีมซ้ายมีใครบ้างที่ action มีใครบ้างที่คุณคุยกันอยู่ทีมขวาก็เช่นเดียวกันครับคุณคุยดีๆคุณดูดีๆดูที่มีกี่ท่านใน300ท่านมีกี่คนใน200ท่านใน200รหัสมีกี่คนใน300รหัสมีกี่คนต้องพูดเป็นรหัสดีกว่า ถ้าพูดเป็นคนไม่ได้ครับต้องพูดเป็นรหัสแล้วกัน พอคุณเห็นว่ามันเป็นโอกาสหรือเปล่าถ้าซ้ายมี10คน action ขวา10คน action ไม่ใช่ว่าโอ้โหต่อเดือนซ้ายมี10หน่วยต่อเดือนขวามี10กว่าหน่วยแล้วคุณได้10,000อย่างเงี้ยโอ้ยบอกตรงนะครับ อดทนครับ อีกสักตั้งหนึ่งอย่างน้อยวางแผนไปถึงสิ้นปีที่ผมเมื่อกี้ นะครับคนทางใต้นะครับวางแผนให้ไปถึงไม่ทราบว่าชื่อคุณอะไรครับเอาชื่อจริงๆมาหน่อย